สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI แชนแนล วันนี้แอดมินมีคำทำนายขำๆ แม่นไม่แม่นไม่ว่ากันนะคะ มีหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องจีบสาวหรือจีบหนุ่มไม่ติด แต่บางครั้งอาจไม่ใช่เพราะเราเรื่องเยอะ แต่บางทีเป็นเพราะเราไม่รู้วิธีเข้าหาคนที่เราชอบมากกว่า เลยแป๊กอยู่ร่ำไปแบบนี้ ไม่ว่ายังไง เรามาลองดูว่าวิธีนี้ใช้ได้หรือไม่ที่จะทำให้คุณหรือคนที่คุณชอบ เข้าหาได้ง่ายขึ้น ตรงจุดและเข้าใจลักษณะนิสัยและความชอบของคนคนนั้น และเราก็จะได้ยืนหนึ่งในใจของเขาหรือเธอ เจอกันครั้งไหนก็ใจบางทุกที ดังนั้นเราไปดูเทคนิคการจีบคนแต่ละวันกันเลยค่ะ วิธีจีบยังไงให้ได้เป็นแฟน ฉบับการจีบคนแต่ละวันเกิด จีบคนเกิดวันจันทร์ การที่จะจีบคนเกิดวันจันทร์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ขอบอก แม้ว่าในระยะแรก ดูทีท่าเหมือนว่าเขาจะมีใจ มีการหยอด มีการเล่น พูดจายั่วยวนนิดๆให้หลง แล้วเราก็จะคิดไปว่า เขามีใจกับเราด้วย หรือเขาเล่นด้วย แต่อันที่จริง เขาอาจจะแค่เล่นๆ แต่บางทีก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คือเล่นมาก็เล่นกลับ ถ้าจะจีบคนเกิดวันจันทร์จริงๆ คือคุณต้องสร้างความประทับใจให้กับเขาในครั้งแรกที่เจอกัน มันจะช่วยยึดเหนี่ยวและดึงดูดเขาไว้ แล้วที่สำคัญ คุณจะต้องดูดีดูสง่า บุคลิกดีกว่าเขา หรือดูแล้วเหมาะสมกันเท่านั้นเอง ส่วนการพูดการจา คุณต้องกล้าที่จะแสดงออก ไม่ขี้อายจนเกินไป ชวนคุยบ้าง ไม่ใช่นิ่งเงียบอย่างเดียวนะคะ จีบคนเกิดวันอังคาร การจีบคนเกิดวันอังคารไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ถ้าจีบผู้ชายนี่คงแทบไม่ได้จีบเลยนะ แต่อย่าให้รู้ว่าแอบชอบเชียว ฝ่ายชายจะมาอ่อยมาหยอดทุกวัน แค่มีฟอร์มปากแข็งไปก็เท่านั้นเอง ฝ่ายทางนี้พร้อมเล่นด้วยตลอด โดยส่วนใหญ่การที่จะจีบคนวันนี้ สิ่งที่ต้องพกมาคือ ความเป็นมิตรเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นจะทำให้ปลื้มให้หลงก็จัดไปเลยค่ะ เนื่องด้วยที่ว่าคนเกิดวันอังคาร เป็นคนที่คารมดี พูดเพราะมาก คือถ้าจะคุยกับใครแบบไหนก็ได้ เป็นคน friendly มนุษยสัมพันธ์ดีมาก เลยไม่ยากนักที่จะทำให้รู้จักและสนิทสนมกับคนอื่นได้แบบรวดเร็ว แต่ระวังนะคะ ถ้าจะขอเป็นแฟนปุ๊บปั๊บเลย บอกได้ตรงนี้เลยว่าแห้วแน่ คือถ้าเขาหรือเธอคุยด้วย แต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าเขามีใจให้นะ ให้คุยเสมอต้นเสมอปลาย แสดงจุดยืนให้รู้ว่ามีใจ จากนั้นก็ใช้เวลานิดหน่อย แค่นี้ก็พิชิตใจได้แล้วค่ะ จีบคนเกิดวันพุธกลางวัน การจีบคนเกิดวันนี้ คุณต้องเตรียมใจหลายอย่างกับด้านอารมณ์ของเขาหรือเธอ บางทีเขาก็คุยกับเราแบบว่า ปกติคุยทั่วไปแบบมีความเป็นมิตรในการสนทนา แต่บางครั้งก็อาจเงียบๆไป บางทีคุณก็รู้สึกไปว่า คนนี้ใช่เลย จีบติดแน่ แต่พอสักพัก คุณจะรู้สึกแปลกๆ และเขาอาจจะคุยกับเราแปลกๆไป บางทีก็อาจจะทำให้เรารู้สึกดีมาก อยากคุยด้วยเลย แต่บางทีก็รู้สึกเบื่อๆ ไม่อยากคุยกับเขา อาจเป็นเพราะเขาหรือเธออารมณ์ขึ้นลงบ่อยๆ แต่คนวันนี้ส่วนใหญ่ ค่อนข้างจะมีคนที่อยู่ด้วยและคุยด้วยตลอด คือต้องมีสักคนไว้เป็นเพื่อนคุย คอยปรึกษาและแชร์ประสบการณ์กัน ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำง่ายๆเลย คือคุณต้องพยายามคุยแบบไหนก็ได้ ที่ช่วยให้เขาได้ระบาย ให้เขาแก้เหงา และเขาต้องการแค่คนเข้าใจเขานั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าขาดหายการติดต่อไป คุณต้องเป็นคนที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่งั้นเขาจะระแวงว่าคุณไปมีคนอื่นนะคะ จีบคนเกิดวันพุธกลางคืน การที่เราจะจีบคนเกิดวันนี้ บอกได้เลยว่า เขาจะเป็นคนที่หวั่นไหวง่าย ถ้ามีใครเข้ามา แค่เริ่มทำความรู้จัก บอกได้เลยว่าคุณน่ะ ได้รับความเป็นมิตรกับเขาแน่ๆ แม้ว่าคุณจะแห้วในการจีบก็ตาม แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวังหรือกินแห้ว เพราะยังไงเขาจะเล่นกับคุณแน่ พูดง่ายๆก็คือ คุณกำลังจะเล่นกับแม่เสือหรือพ่อเสือ เขาจะมีชั้นเชิงเหนือกว่าคุณแน่นอน เขารู้ว่าคุณจะมาแบบไหนเล่นๆ หรือเขาก็เล่นๆด้วย แต่ว่าถ้าคุณโอเคตรงสเปครับรองไม่ยากแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ผ่านก็คือจบตั้งแต่ตอนแรกเลย แต่ถ้าตื้อหน่อย บางทีก็อาจจะพอมีสิทธิ์ให้เขาหวั่นไหวได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต้องมี คุณต้องมีความกล้าหาญ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีใครที่กล้าเข้าหาเขาแบบจริงจัง แล้วต้องให้ความชัดเจน ไม่อย่างนั้นกินแห้วแน่นอนค่ะ เพราะส่วนใหญ่คนเกิดวันนี้เขาจะเจอแต่คนไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความมั่นใจและมีความจริงใจให้กับเขานะคะ จีบคนเกิดวันพฤหัสบดี การที่จะจีบคนเกิดวันนี้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาก็มีคนที่เข้าหาเยอะมากอยู่พอสมควร เป็นคนมีเสน่ห์มาก คู่แข่งเยอะ เพราะบุคลิกภายนอกที่แสดงออกมา คือเป็นคนนิ่งเฉย ค่อนข้างวางตัว อีกทั้งเป็นคนมีเสน่ห์ เลยทำให้การเข้าหาในตอนแรก ดูเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าคุณรู้ลึกๆในใจของเขาหรือเธอแล้ว ไม่ยากเลย การที่เขาทำแบบนั้น มันคือการปกปิดความอาย เพราะเขาเป็นคนขี้อายมาก และไม่กล้าแสดงออกมา เลยเป็นการดูเชิงไปในตัว แต่ถ้าเขาหรือเธอก็ไม่สนใจว่าใครจะหายไป หรือว่าเลิกจีบไป ดังนั้นสิ่งที่ต้องมีเลย คุณต้องมีความอดทนอย่างมาก เขาจะไม่ตัดสินใจเลือกใคร ถ้าไม่เห็นความเด่นชัดจริงๆ ใครรอและอยู่กับเขาได้เป็นคนสุดท้าย นั่นแหละคือคนที่เขาจะเลือก คุณต้องเป็นคนที่ทน ที่เห็นเขาคุยกับคนอื่นให้ได้ คุณต้องมีความอดทนในการรอต่างๆด้วย อีกทั้งคุณต้องตื้อให้ถึงที่สุดถึงจะสำเร็จ บอกเลยว่าถ้าคิดจะจีบต้องเป็นคนที่ทำให้เขามีความรู้สึกท้าทายอยู่ไม่น้อยนะคะ หล่อและสวยเลือกได้จริงๆสำหรับคนเกิดวันนี้ อีกทั้งคุณต้องใส่ใจด้วยทุกอย่าง รับฟังเขาทุกเรื่อง พูดเก่งพอสมควร อีกทั้งคุณต้องทนบ่น ทนอารมณ์แปรปรวนของเขาด้วยนะคะ จีบคนเกิดวันศุกร์ การที่จะจีบคนเกิดในวันศุกร์ คนวันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด เพราะโดยนิสัยแล้ว เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly อยู่พอสมควร สังเกตได้ง่ายมากว่าโสดหรือไม่โสดจากการพูดคุย ถ้าจะจีบให้ติดแบบรักโคตรๆต้องจีบตั้งแต่ใจที่เขายังว่างๆเป็นคนแรกๆเข้าไว้ดีที่สุดค่ะ เพราะเวลาที่เขาหรือเธอตกหลุมรักใครแล้ว แทบจะไม่มองใครอีกเลย การพูดคุยกับคนคนอื่นจะแทบไม่มีเลยค่ะ คือเขาจะสนใจและคุยกับคุณคนเดียวเท่านั้น ถ้าเขาเลือกแล้วนะคะ แต่ถ้าเขายังไม่มีใครใจยังว่าง ช่วงนี้คุณจะจีบได้ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวค่ะ เพราะเขาจะเลือกแล้วยังไม่เปิดใจง่ายๆ แต่ว่าถ้าจะจีบง่ายอีกทีก็คือตอนที่เขาอกหัก คือเขาต้องการคนที่จะช่วย support หัวใจแบบเร่งด่วน คุณมีโอกาสเป็นหนึ่งได้เลย ถ้าคุณเป็นคนที่เอาใจเก่ง แต่คุณต้องยอมรับและใจกว้าง เพราะบางครั้งเขาหรือเธออาจจะยังมีนอยยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นั่นเอง ถ้าคุณรับได้และคุยอย่างสม่ำเสมอ เขาหรือเธอจะหวั่นไหวเอง สิ่งที่คุณควรทำก็คือ พกความอดทนมาให้มากค่ะ รองรับทุกอารมณ์ให้ได้ ให้ขยัน แล้วคุยกับเขาบ่อยๆ คนวันนี้คุยกับใครนานๆ จะเผลอแอบรักคนคนนั้นไปโดยไม่รู้ตัว อีกทั้งไม่รู้ด้วยว่าตอนไหน สังเกตได้เลยนะคะว่า ถ้ามีอาการงอแงงี่เง่าเมื่อไหร่ แสดงว่าคนเกิดวันนี้มีใจให้บ้าง ไม่ต่ำกว่า 30% แน่นอน เพราะเขาชอบคนที่คุยสนุก แบบหยอกล้อได้ บางครั้งก็มีทำเซอร์ไพรส์ให้ประหลาดใจนิดๆ แต่ติดแน่นอนค่ะ จีบคนวันเสาร์ การจะจีบคนวันนี้ คุณต้องชิลๆสบายๆไว้ก่อน เพราะเปอร์เซ็นต์ในการโต้ตอบสนทนามีสูงมาก ช่วงโสดนี่จีบง่ายเลยค่ะ ถ้าคุณโอเค ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะสำหรับคนเกิดวันนี้ แต่ว่าเขามีคนเข้าหาเยอะมาก แล้วคุณอาจจะเห็นว่าเขาจะไปไหนกับใครคนอื่นบ่อย แต่ก็ใช่ว่าเขาจะผูกมัดกับใครง่ายๆนะคะ บางทีคนที่เขาเข้าหาอาจจะมาแค่ไม่นานแล้วก็จากไป จะเข้ามาหลอกก็อาจจะดูออกจะยากนะคะ เพราะคนเกิดวันนี้ค่อนข้างรู้ทันหมด เขาจะรู้ว่าใครมาแบบไหน ใครควรจะจริงจัง หรือใครที่ควรจะเล่นด้วย เขามีประสบการณ์สูงจริงๆค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะเข้าหาง่ายก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วเข้าหายากมาก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์หรือคิดอะไรมากเวลาที่โสด เขาจะชิลๆไปตามเนื้อผ้า คือแบบว่าคุณร้ายมาเขาก็ร้ายตอบเป็นปกติ สิ่งที่คุณควรมีนะคะสำหรับการจีบของคนเกิดวันนี้ นั่นก็คือความจริงใจล้วนๆ เรื่องอื่นไม่สำคัญเลยค่ะ แคร์เขาดูแลเขาบ่อยๆ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณจริงใจ และเชื่อมั่นในตัวเขา ความรักดีๆ ก็จะสามารถกลับคืนมาได้เช่นกันค่ะ แล้วที่สำคัญคุณต้องยอมรับให้ได้ว่าเขามีนิสัยเป็นแบบนี้ และคุณต้องยอมรับในข้อที่ไม่ดีของเขา ถ้าคุณยอมรับได้ คุณก็สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้ จีบคนเกิดวันอาทิตย์ การที่จะจีบคนเกิดวันอาทิตย์อย่างแรกคือ คุณต้องมีความจริงใจอย่างมากเลยทีเดียว เพราะส่วนใหญ่คนเกิดวันอาทิตย์ มักมีความหลังฝังใจเกี่ยวกับความรักที่เจ็บปวด และชอบเก็บความรู้สึกเสียใจ และกลัวในการมีรักครั้งใหม่ ดังนั้นคุณควรพยายามค่อยๆเข้าหาเขา ให้เขาเชื่อใจ และถ้าทำให้เขาเชื่อใจได้ คุณมีโอกาสไปมากกว่าครึ่ง ทำให้เขามองว่ามันเป็นโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อใจ และมอบหัวใจให้กับคุณ เพราะเขาหรือเธอกลัวที่จะเจ็บช้ำอีก แค่เวลาคุยต้องทำให้เขารู้สึกสบายใจ มีเสียงหัวเราะบ้าง และไม่คุยแต่เรื่องซีเรียสมากเกินไป เพราะคนวันนี้ใจร้อน และมักจะอารมณ์เสียได้ง่าย ถ้ามีปัญหาหนักๆเข้ามา ดังนั้นสิ่งที่ต้องมีเพื่อไปจีบ ก็ขอแค่คุณมีความจริงใจและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ห้ามหลอกหรือจีบเล่นๆเป็นอันขาด เพราะคนวันนี้ต้องการรักดีๆที่ยั่งยืนมาก หลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้เสร็จแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนสามารถลองไปปรับใช้ดูนะคะว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ